แล้วคู่เราอยากลองทำอะไรขายบ้างไหมคะอาหารอะไรเงี้ยเออ
ธุรกิจธุรกิจเออใช่
ตอนนี้ทำให้กินให้รอดก่อน หยอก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 
<laughs> มันก็อร่อยอยู่เธอก็พูดไป
อร่อยอร่อยอร่อย สวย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  อ๋อยังไม่ได้ถามยังไม่ได้ถามใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
อร่อย ได้ไหมถาม ชอบถามว่าสวยไหมแต่ว่า
สวยสวย
สวย
เขา
สวยสวยสวย
<laughs>
มันกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
มันแบบว่าจะได้ไม่ต้องคิดไงเป็นแบบ automatic ไปเลยอะไรอย่างงี้
อ่า
ก็คือยังไม่ทำอาหารขายใช่ไหมทำไปกินก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวขอทดสอบฝีมือทดสอบระบบในบ้านก่อน
เออ
ให้ชัวร์แล้วเดี๋ยวค่อยทำขาย
แล้วระบบในบ้านว่าไงบ้างคะ
อร่อยครับอร่อยครับ ตอบเร็วไป
<laughs>
ไม่ตอบอะไรเลย
ไหมอะ อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ตอบเร็วมาก
รีบอร่อยไม่คิด บวกไม่ต้องคิด
เออ ไม่มีอะไรลบเลย
เออไม่ตอบเร็วมากเลยอ่ะเออ
อร่อย
มันอร่อยยังไง
เมนูไหนล่ะ
<laughs> ลงดีเดียวไม่ได้
เออไม่แต่คู่เราก็แบบ
อืม
มีแต่คนถามอะเนาะมันหวานทุกวันหมด
นั่นน่ะดิ ไม่ลองบอกพี่ๆเขาไปสิคาดคาดการณ์คาดการณ์
นะ ว่า
คาดการณ์
เธออยากให้เขาตอบว่าอะไรเธอกระซิบมาเดี๋ยวเขาตอบ
เออ เสียงในหัวบอกว่ายังไงผมพูดสิ
เดี๋ยวหวานครับช่วงนี้ก็ดูแลกันอย่างดี
เออ
มีอะไรดีๆก็ทำให้กันนะฮะ
<laughs> ปลอมมาก พี่
ยังไม่เออ
คือทุกคนเขาสัมภาษณ์ดารามาเยอะอันเนี้ยคือเรียกว่าการแสดง
เออ
มือเหงื่อออกเลย
ค่ะ
เออ
ตอบตอบเลยวะ
ไม่ได้เลิกยังแบบ
ฮะ
ได้เลิกยังได้เลิกยัง
ฮะ
เออ
ฮะ
มีดูมีเออมีแบบ
เออ
เรื่อง
อ๋อ
เลิกงามยามดี
เรื่องงามยามดี
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยวันมงคล
ไม่ไม่เอาจริงๆตอนที่ไม่เดินเข้ามาไม่ก็ควรรู้แล้วว่าไม่จะถูกถามว่าอะไร
ใช่
ตัวท็อปทั้งนั้นวันเนี้ย
เออ
ฉันเกริ่นไปแล้วว่าเธอจะแต่งเมื่อไหร่
เออ
อ๋อ
งั้นเข้าเรื่องเลย
เออ
ครับผม
ยังไงดีอะคะพี่ไม้
เมื่อไหร่ดีครับ
ไม่ว่าไงดี
ก็ไม่เกินสองปีฮะ
ตอบแบบนี้ไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
เดี๋ยว
ไป
สองปีที่แล้วก็บอกว่าสองปีนะ
ลบ
เดี๋ยวพี่เขาก็ลืมเอาไว้ก่อน
โอ้โห
ไม่ไม่ลืมแป๊บนึงนะ
ตาฟุตปรินปริน
ไม่ลืม
ไม่
อ่ะ
พี่ลืม
หนู
โอเค
แต่มีคนไม่ลืม
ไม่ลืมเมื่อกี้ทุกคนเอ้ยไม่เธอตอบไปแล้วแบบเนี้ยเธอตอบ
ไม่ลืม เอ อมีคนไม่ลืมมีคนเขาดาว
โอ้ยเหงื่อออก
เดี๋ยวออก
เอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพนแพนอยู่ค่ะแพนแพนอยู่
ฮะ ครับผม
รอแบบว่าตอนนี้คุณไมค์เขามีโปรเจกต์ที่กำลังจะทำกับช่องเจ็ดค่ะก็คิดว่าถ้าโปรเจกต์เนี้ยแบบ
อืม
มีความแบบว่าประสบความสำเร็จก็น่าจะใกล้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่นักข่าวถอนหายใจเลยโอ้
แปลว่าจริงๆแล้วก็คือเริ่มวางแผนไปแล้วแหละ
อืม
ก็มีมีคุยคุยไว้บ้างค่ะเฮ้ยเขาต้องตอบได้ไงเธอต้องตอบ
เธอเธอตอบเธอตอบ
คือโป
อยากเอออยากรู้มันเป็น feeling ไหนตอนเนี้ยมันเป็น feeling ไหน
ขั้นตอนไหน
ขั้นตอนไหนหรอ ก็
สร้างเนื้อสร้างตัว
สูตร
เฮ้ย
จริงๆใช่ถูกต้องถูกต้อง
ตอบไว้ตอบไว้
ตอบให้ตอบให้
อ่า
ยังไง
คือแบบเหมือนนักข่าวสงสารอะแต่ก็อยากได้ข่าวนะแต่สงสารว่ะเออ
เออ จ้า
อ่ะขั้นตอนยังไงพี่ไม้
ก็จริงๆก็คุยกันตลอดนะครับเราแต่ว่าปีเนี้ยเราอยากแบบทำงานก่อน คือเราไปทำฝัน
แล้วแต่งก่อนแล้วค่อยทำงานได้ไหม
เออ
เออ
อ่ะเรามีนักข่าวพิเศษละ
ไม่ได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งแล้วเนี่ยมันจะไปโฟกัสทำอย่างอื่นไง
ไม่เลยนะ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ไม่ไม่
ทำอะไรนะคะจริง
ไปถึงสร้างครอบครัว
อ๋อเออจริงจริงจริง
เออโอ้
อะไรวะ
ก็จริงๆมีคุยกันไว้แล้วค่ะ ก็น่าจะแบบสักแบบ ปีหนึ่งปีครึ่งสองปีประมาณเนี้ยแหละค่ะจริงๆอ่ะมันเป็นสองปีมาแล้วจริงๆเออหนูคิดใช่ปะเหมือนเรา
ไม่เกินสองปี สองปีที่แล้วนะ
plan ๆไว้แต่ว่าพอมันมันมีอะไรที่เราแบบโฟกัสอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า ขอขยับไปอีกหน่อยนึงแต่ว่าก็ก็เข้าใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้รีบนะไม่ได้
ใครขอขยับ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
แต่หนูกะว่าหนูจะขอเขาได้ไหม
ได้
ก็คือ
ได้
หนู
ทุกอย่าง
ได้
อยาก
ได้
หนูอยากมีมีมที่แบบ
เนาะ
เจ้าผู้หญิงขอผู้ชายบ้าง
เออ
ทุกวันนี้เธอก็คือผู้นำ
ใช่ไหม
ขอแต่งงานครับ
ลงเลย
สินสอดเท่าไหร่
เพราะเธอเคยบอกไว้
นี่
ไม่แล้วอะไรนะจะเอาสินสอดด้วยนะ
เธอเคยบอกไว้ไงใช่
ใช่ปะ ที่งานรถปะ
จำได้ฉัน
แล้ว
ว่าฉันฉันจะขอ
จำได้
ทำไมเจ้าสินสอด
ว่าเธอได้
ไม่
เท่าไหร่
เธอบอกว่า
จำได้ถึงขนาดงานอะไร
ไม่เธอบอกว่าปีที่แล้วว่าถ้าเขาไม่เริ่มอ่ะเธอจะเริ่มเอง
เติมเอง
เออ
ไปคุยกันตอนไหน
จะจบปีแล้วนะ
เราขอที่ไหนเราขอเขาที่ไหนดีอ่ะพี่
กลางห้าง
กลางห้างเลยปะ
ตอนนี้เลย
ซีคอนสแควร์ไหม
ซีคอนสแควร์งานอ้ำอ้ำแฟร์
หรือว่าจะแควร์ งานอัพอัพ
อ้ำเหรอ
บนเวทีอ้ำอ้ำแฟร์
เออ
เออ
ไหมมันเดจาวูไหมมันเหมือนมันที่เหมือนที่นี่ปะ
นะ เฮ้ยคุ้นๆเลย ร้อนเลย
ร้อน
ถอดเสื้อ
อ๋อถอดเสื้อถอดเสื้อ ไม่ก็ให้
โอเคโอเคอยู่
เนี่ยเขาก็ยืนน้ำลายยืดกันอยู่
ชอบอ่ะ
โอ้ยมันแปลกๆ
น้ำลายยืด
ยายปุ๊ก
เป็นคนชอบเสิร์ฟเวอร์
ไม่รู้จะตอบอะไรแล้วถอดเสื้อแทน
เออ
อ๋ออยากให้ถอดเสื้ออีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดด้วย
ปุ๊กปุ๊กเป็นไร
ไม่ปุ๊กไม่รู้จะตอบอะไรแล้ว
ไม่จะบอก พี่ๆทุกคนเข้าใจผมแล้วใช่ไหมฮะ
ว่ามันเป็นยังไง
อ๋อที่ยังไม่แต่งอ่ะคือเพราะเป็นแบบนี้แหละ
พูดเลยอย่าพูดเลยพูดเลย
เลยต้องคิดนานเลย จริงๆที่บ้านได้ถามเขาไหมเอาที่บ้านไหมก่อน
เออ
บ้านไม่ไม่รีบเนาะบ้านเราค่อนข้างตามเราแหละ
ใช่ครับไม่ได้รีบครับแต่แต่พ่อก็มีถามอยู่ว่าเมื่อไหร่
พ่อเขาเหรอหรือว่าเธอ
พ่อเขาพ่อเขาป้าเขาเออก็มีถามอยู่ว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเออ
เพราะเหมือนชีวิตเราคู่เราเหมือนครอบครัวกันแล้วเนาะ
จริงๆมันก็เหมือนสนิทกันแบบว่าเหมือนถ้าหนูคิดว่าถ้าจะแต่งหรือไม่แต่งมันก็คงคล้ายๆเดิมแหละแต่ก็คงเป็นการแต่งที่ทำให้แบบเออรับรู้โดยทั่วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆทั้งพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็ก็มันเหมือนมันเป็นอะไรที่ไม่หนีไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะไปในเวลาเราคิดอะไรเราก็คิดเผื่อในอนาคตไม่ได้แบบว่าเออเหมือนแค่วันต่อวันนะเราก็จะ plan ยาวๆในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงเจ้าบ่าวก็คือไมค์ภัทรเดช
ชัวร์
ยังไงเจ้าสาวก็คือปุ๊กลุกฝนทิพย์
ชัวร์
เอาใหม่
ตบตากล้องหน่อย
ถามใหม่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 
ตบตา
ห้าสี่สามสองยังไงเจ้าสาว
ยังไง
ชัวร์
<laughs> ยังไม่ได้ถาม
เอาละเอาละ
อ่าเจ้าสาวยังไงก็ปุ๊กลุกฝนทิพย์
ชัวร์ครับชัวร์ครับ
พูดพูดดังๆหน่อย
ไม่ต้องบอกใครบอกกันสองคนก็โอเคแล้วเอ
เออแต่ไม่เป็นสิบไม่เป็นสิบ
อชัวร์ โอ้ ย
อันนี้รู้เลยว่าใครเป็นหัวหน้าครอบครัว
อ่ะ
เขาให้เธอเป็นช้างเท้าหน้า
โอเค
ข้างหนึ่ง
แต่
ข้างหนึ่ง
แต่แต่เธอเดินสองขาตลอดเลย ยกขาหน้าตลอด
เดินด้วยขาหลัง
อืม
อะไรของแก ไปเรื่อยไปเปื่อย อะไรนะแกสองคนเนี่ยเออ
เอา รอนะ
รอนะคะรอนะคะ
แล้วโปรเจกต์พี่ไมค์คือจะได้ดูเมื่อไหร่ ให้ขายของละ
ตอบแทนหน่อย
ตอบแทนเหรอ
ตอบแทนหน่อย
เริ่มจริงๆอ่ะเริ่มแล้ว
สรุปโปรเจกต์ใครนะ
โปรเจกต์ใคร
ใครทำ
เป็นโปรเจกต์เขาแต่หนูเล่นด้วยไง
ใช่ใช่ เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกเขาดิ
แค่เอาเหรอเป็นความลับเหรอ
เออ
พูดไปแล้ว
ไม่ทันละ
อ่ะรู้แล้วว่าปุ๊กลุกเล่น
อ่ะ
ก็คือตั้งแต่ที่เราแบบกับเขาเป็นแฟนกันอะคือเขาไม่มีสิทธิ์เล่นกับนางเอกคนอื่นแล้ว
อ๋อ
<laughs> ก็คือ <laughs> แล้วพี่ทุกคน
แปลกแปลกแปลก
พี่น่าเศร้ามากเลยอะพี่ผู้ชายทุกคนน่าเศร้ามากเลยอะ
แป๊บนึงนะแสดงว่าปุ๊กลุกก็หวนคืนกับช่อง
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นเป็นเรื่องแรกที่ได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับบ้านที่ที่สร้างเราขึ้น
เลิศ
กี่ปีคะกี่ปีแล้ว
มาค่ะ เจ็ดแปดปีวะ
ประมาณเจ็ดปีครับ อืม
ซึ่งพระเอกก็ล็อกมงไว้แล้วเหมือนกัน
ใช่ล็อกโม
ก็เป็นผู้จัด
ทำเองเล่นเองเลือกนางเอกเอง
ค่าตัวจ่ายหรือเปล่า
โคตรเท่เลยอ่ะ
ค่าตัวจ่ายไหม
ค่าตัวจ่ายหรือเปล่า
อันนี้ค่าตัวเท่ากับ มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเอ้า
เขากลับ
ก็เขาเป็นผู้จัดอ่ะ
เท่ากับมากขึ้นมันยังไงวะ
อ๋อ
คือมันต้องมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าก็ในเมื่อเขาเป็นคนที่มีเงินอยู่ในมือเขาจะทำอะไรก็ได้ไง
เออ อ่าแล้วใครเป็นคนเขียนค่าตัว
เขียนเอง
ดูเขียนเองด้วย
คือเรทพิเศษ
ตอนแรกเรา เราจะตอนก่อนตกปากรับคำอะค่ะเราต้องทำท่าเล่นตัวก่อนแล้วเราก็ทำท่าเออแต่ว่าค่าตัวมันจะได้มากกว่าที่เดิมไหมนะ ไม่ก็ไม่ค่อยอยากเล่นละครเท่าไหร่นะช่วงนี้แล้วเขาก็เออขึ้นมาแล้วก็เออเอาตามนี้
เขาก็ตบปาก
ไม่เหนื่อย
โอเคอะ
หน้าหน้า
พี่ไมค์พี่ไมค์อยากพูดอะไรไหม
เหมือนไม่อยากตัด
ไม่อยาก หน้าตอบเลย
แบ่งค่าตัวไหมให้ปุ๊บ
เออ
อืม
ก็ยอมขาดทุนของตัวเองมาหน่อย
ยกให้เลย
ไม่เป็นไรสายเปย์สายเปย์
เฮ้ยพยานเพียบเลยอ่ะหนูได้หลายล้านเลยนะหนูได้ค่าตัวเขามา
เออสายเปย์อยู่สายเปย์อยู่ อันนี้คือเป็นผู้จัดเลย
เออ
ใช่ค่ะเป็นผู้จัดแล้วก็หนูหนูก็คือเป็นเป็นนักแสดงในเรื่องค่ะแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ พูดได้ปะ
แล้วผู้ชม
ก็เป็น
เกี่ยวกับมวยไทยละกันค่ะเกี่ยวกับมวยไทย
ที่ไปทำโปรเจกต์อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะซึ่งก็น่าจะเป็นต้นปีหน้าเนาะแต่ว่าจริงๆเราเริ่มเริ่มเรียนแล้วค่ะเริ่มเริ่มซ้อมทั้งฝั่งแอคชั่นแล้วก็ฝั่งมวยไทยแล้วค่ะ
อืม
อ๋อแสดงว่าเป็นสาย
ใช่ใช่เป็นครั้งเป็นเรื่องแรกและเรื่องสุดท้ายนะคะปกติไม่รับเล่นนะคะเรารับเล่นเพราะนางจริงๆคือมันยากมากพี่คือแบบนางเอาหนูขึ้นไปตีสลิงอยู่ข้างบนแบบ
อุ้ย
ลงมาแบบขาเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยตลอด
หรือว่านางมีแผน
นะ
เออ
นางมีแผนหรือเปล่า
มาจาก
คือไม่ตายสักที
อ๋อ
ใช่ปะ
กินลึก
โอ้
อ๋อ
เฮ้ย
นี่ขนาดยืนเงียบๆไปเลย ยืนไม่พูดเลยนะเนี่ย
นี่เราไม่ได้เล่นละครด้วยกันมากี่
เออ
ปีแล้ว เอาเล่นละครกี่ปี
จากรอยรักแหลกแค้นปะ
ประมาณ เจ็ด
เออ
เป็นแปดปี
แปดปี
แปดปีได้
แต่ทุกวันนี้ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็เหมือนเล่นละครนะคะ
ครับ โอ้เหนื่อยวะ ออกไปตอนนี้ได้ไหม
เออก็เดี๋ยวรอดูต้น
รอดู
เราดูต้นปีนะคะฝากด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ค่ะ
เย้หวานเย้
ครับเย้
เอ็นดู
ถึง